วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนน้องๆฝึกงานนะคะทำเกี่ยวกับการสเก็ตแบบนะคะหลังจากที่เราเรียนร่างแบบไปแล้วก็จะมาฝึกสเก็ตแบบจากนิตยสารนะคะ หลังจากที่มีการสเก็ตแบบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้มาถึงขั้นตอนการลงสีนะคะ วันนี้จิ๊กก็จะมาสอนน้องๆว่าเราจะมีการลงสีเครื่องประดับยังไงนะคะ ใน detail ต่างๆของแต่ละเครื่องประดับที่เราจะทำนะคะ อย่างตัวนี้จะเป็นงานโบราณนะคะ แล้วก็จะมีการฝังเพชรที่เป็นเหลี่ยมกุหลาบด้วย แล้วก็มีไข่มุกด้วย แล้วก็มีงานลงยาในงานชิ้นเดียวกัน ก็ถือว่าเป็นการลงสีที่ค่อนข้างยากเลยทีเดียวค่ะ น้องๆก็จะได้ฝึกในการลงสีที่แตกต่างกันไปนะคะ มีทั้งการลงยาสีนะคะ 3 สีเนาะ มีสีเขียว สีแดง แล้วก็สีน้ำเงินนะคะ แล้วก็จะมีการลงเพชรไข่มุกนะคะ แล้วก็จะมีการวาดเหลี่ยมเพชรลูกโลกนะคะ แล้วก็การทำนูนของไข่มุกนะคะ ซึ่งแต่ละขั้นตอนก็ค่อนข้างใช้เวลานานทีเดียวค่ะ เป็นงานศิลปะยุคโบราณนะคะ ก็จะมีการออกแบบที่เป็นลักษณะของเข็มกลัดนะคะ แล้วก็มีรูป painting อยู่ข้างในด้วยนะคะ ก็คือเราต้องทำสีรูป painting ข้างในด้วย และหลังจากนั้นก็มาลงสีอัญมณีที่ล้อมอยู่นะคะ ทั้งอัญมณีที่ล้อม แล้วก็มีทั้งการลงยาสี แล้วก็มีการสเก็ตไข่มุกด้วยนะคะ ให้มันมีความโค้งนูนขึ้นมาตามแบบที่นิตยสารออกแบบมานะคะ ก็มีการ test สีนะคะ test สีก่อนว่าสีนี้ได้ไหม เฉดได้หรือยัง ถ้าไม่ได้ก็ผสมนะคะ ผสมสีหลายๆเฉดจนกว่าจะได้เฉดที่เราต้องการในการลงยาสีนะคะ บางทีใช้สีเดียวเนี่ยอาจจะไม่ได้นะคะ ต้องผสมหลายๆสีลงไป เพราะว่าสีแต่ละยี่ห้อแล้วก็แต่ละเฉดก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ บางทีเราใช้แดงเดียวไม่ได้ก็ใช้แดงเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 มาช่วยกันนะคะ หรือว่าใช้สีน้ำเงินที่มันมี 2-3 เบอร์มาช่วยกัน เพื่อที่ทำให้ภาพของเราเนี่ยออกมาเหมือนจริงมากที่สุดนะคะ ก็ลงสีให้น้องๆดูก่อนนะคะว่าเนี่ยพอเราเริ่มลงได้ประมาณนึงมันก็จะเห็นความนูนออกมานะคะของภาพค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็จะมาถมดำค่ะ ลงขอบให้มันเห็นความคมชัดของงาน jewelry ตรงนี้ก็จะทำแค่ 1 ส่วนก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวให้น้องๆไปทำต่อนะคะ ตรงนี้ก็ทำให้เป็นตัวอย่างก่อน เด็กๆก็จะได้ฝึกว่า เอ๊ะ เวลาเราลงสีเนี่ยเราจะทำยังไง และขั้นตอนสุดท้ายคือการตัดเหลี่ยม ตัดขอบเนี่ยทำยังไงนะคะ เพื่อให้งานออกมาสวยสมจริงที่สุดค่ะ ซึ่งก็จะเห็นนะคะว่าแต่ละงานเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างมากเลยค่ะ ในงานออกแบบแต่ละงาน ยิ่งเป็นงานที่เป็นงานโบราณแล้วเรามาร่างแบบนะคะ ก็จะใช้ความละเอียดที่ค่อนข้างสูงมาก แล้วก็แต่ละภาพก็จะใช้เวลานานมากๆเลยค่ะ สมกับความละเอียดและงานโบราณที่เป็นงานที่แบบมีงานเป็นงานล้ำค่ามากๆเลยนะคะ ในขั้นตอนของการ ลงขอบนะคะ แล้วก็จะใช้ปากกาหมึกดำนะคะ ในการลงขอบของอัญมณีนะคะ แล้วก็ใช้ปากกาหมึกดำในการลงเพชรด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็ทำสีข้างใน เพราะตรงข้างในจะเป็นภาพ painting นะคะ อันนี้จะเป็นงานแบบสมัยโบราณที่เขาใช้ภาพ painting ของผู้หญิงนะคะ แล้วก็เอามาทำกรอบเป็นอัญมณีล้อมเพชร แล้วก็เป็นมุก เป็นเครื่องประดับอีกที เป็นงานชิ้นที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็อลังการมากๆเลยนะคะ ติดตามชมผลงานน้องๆตอนเสร็จอีกครั้งหนึ่งนะคะ